หลังจากไปเที่ยวที่เมืองเก่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผ่านวัดนครชุมก็เลยแวะ แล้วที่เห็นเป็นเรือนไทยนะคะ คือหอพระไตรปิฎกค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโบสถ์ของวัดนครชุมเป็นโบสถ์โบราณ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่ก็เป็นน่าจะเป็นพระพุทธรูปชื่ออะไรนะชนะมารนี่แหละ คือเราจำไม่ได้ คือเราอ่านแป๊บเดียว มันก็ถ้าทุกคนรู้ช่วยบอกเราหน่อยนะคะ เราไม่รู้ว่าพระพุทธรูปชื่ออะไรกันแน่ เพราะเราลืมไวมาก แล้วก็เสียงเราไม่ มันติดๆขัดหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่สบายขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ